สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วันนี้กลับมาเจอกับครูเนทอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยครูเนทมีแนวข้อสอบ EPS-TOPIK มาให้อีกแล้วนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบเติมคำนะ ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนจะคิดว่าแบบเติมคำเนี่ยมันยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรารู้ความหมาย เรารู้ไวยากรณ์ รู้คำศัพท์เยอะๆเนี่ย มันก็ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายกว่าดูรูปแล้วก็ตอบคำถามอีกนะ อ่ะ ดูโจทย์ก่อนนะคะ โจทย์เขาบอกว่า 보기 문제 보기 ตัวอย่างใช่ไหม 문제 ก็คือประโยค 보기 문제 ประโยคตัวอย่างนะคะ อ่ะ โจทย์เขาบอกว่า 빈칸에 들어간 가장 안 맞은 것은 고르십시오. 빈칸 빈칸 เนี่ยแปลว่าช่องว่างนะคะ ช่องว่าง 들어갈 แปลว่าเข้าไปนะ 들어가다 เข้าไป 가장 ที่สุดนะคะ 알맞 ก็แปลว่าถูกต้อง 는 것 สิ่ง 고르십시오 จงเลือกนะคะ จงเลือกสิ่งที่ถูกต้องเข้าไปในช่องว่างนะคะ ก็คือถ้าแปลตรงๆเนี่ยก็จะได้ประโยคนี้ ก็คือจงเลือกสิ่งที่ถูกต้องเติมลงไปในช่องว่างนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทย ถ้าครูนิดพูดเร็วไปเนี่ยนักเรียนสามารถย้อนกลับไปค่อยๆดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ มาดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกจะมีบทสนทนาเป็นคากับนา คาบอกว่า 괜찮나요 괜찮나요 แปลว่าไม่เป็นไรใช่ไหมนะคะ 괜찮나요 ไม่เป็นไรใช่ไหม 많이 많이 แปลว่ามากหรือเยอะนะคะ 아파 ป่วย 보여요 ดู ก็คือ 괜찮나요 많이 아파 보여요 ไม่เป็นไรใช่ไหม ดูป่วยมากเลยนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือดูป่วยมากเลยนะ ดูเจ็บมากเลยนะ แล้วนาก็ตอบว่าจุดๆๆ เอ 걸렸어요 걸렸어요 ติดหรือเป็นนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็จะแปลว่าแขวนหรือติดก็ได้นะคะ แล้วก็ยอลยอลแปลว่าไข้นะคะ ยอลไข้ โด ก็หรือด้วยนะคะ มีสองความหมายนะคะคำว่าโด ก็ด้วย นาก็ใช้กับยอลนะคะ นาแปลว่าออก ก็คือไข้ออกมา ก็คือไข้ขึ้นนั่นแหละเนาะ โก และนะคะ และหมกคอ โด ก็ด้วย อาพายโอ เจ็บนะคะ ก็คือเขาเป็นจุดๆๆนะคะ ก็คือไข้ก็มีนะคะ แล้วก็คอเนี่ยก็เจ็บ นะไข้ก็มีคอก็เจ็บอ่ะดูซิว่าเราจะเติมอะไรลงไป ช้อยข้อที่1 약แปลว่ายานะคะ 약แปลว่ายา2 병원 병원โรงพยาบาล3 기침 기침ไอ4 감기 감기หวัดอ่ะสิ่งที่ ตรงกับ ประโยคที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นคำว่าหวัดใช่ไหมเป็นหวัดนะคะไข้ก็มีแล้วก็คอเนี่ยก็เจ็บนะก็ต้องตอบข้อที่4นะคะเป็นหวัดเนาะ ต่อไป202นะคะอันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเฉยๆนะคะไม่ได้มีบทสนทนาเขาบอกว่า저는 구청에서 한국말을 배웠어요ไปทีละประโยคนะคะ저는ฉันใช่ไหม저는ฉัน구청สำนักงานเขต 한국말ภาษาเกาหลีนะคะนอกจากคำว่าฮันกุกกอเนี่ยก็จะมีคำว่าฮันกุกมาที่แปลว่าภาษาเกาหลีด้วยแพวอซอยเรียนนะคะแพวอซอยเรียน อีรอนอีรอนก็คือเดือนที่1นะคะ 월 ตรงนี้แปลว่าเดือนนะคะเวลาอ่านเดือนวันเดือนปีเนี่ยให้ใช้เลขจีน นะคะอีรอนพุทธอพุทธอแปลว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ยุกวอลกาจี กาจีแปลว่าจนถึงก็คือตั้งแต่เดือนที่1เดือนที่1ก็คือเดือนมกราใช่ไหมตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือน ที่6ก็คือเดือน มิถุนายนนะคะแล้วก็ ยุคจุดจุดจุด동안 배웠어요 동안เนี่ยแปลว่าระยะเวลานะคะ배웠어요ก็คือเรียน เรียนเป็นระยะเวลาจุดจุดจุดเนาะ ช้อยข้อ1เขาบอกว่า 월แปลว่าเดือน เดือนตรงนี้เนี่ยใช้ชี้เดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เฉยๆนะคะ2 년ปี3 개월เดือนเดือนเหมือนกันแต่ตรงนี้ใช้นับจำนวนเดือนนะเช่น2เดือน3เดือน4เดือนแบบนี้นะคะข้อ4 시간 시간แปลว่าเวลาและชั่วโมงนะก็คือเขาเรียนตั้งแต่เดือนที่1จนถึงเดือนที่6เนี่ยมันก็ต้องเรียนเป็นระยะเวลาทั้งหมด6เดือนนะคะก็จะต้องตอบเดือนที่มันเป็นจำนวนนับนะคะก็คือข้อที่3ต่อไป203นะคะเขาบอกว่า저는 어제 시장에 갔어요 저는แปลว่าฉัน 어제เมื่อวาน 시장ตลาดนะคะ 에เนี่ยใช้ชี้สถานที่เนาะ 갔어요 갔어요เนี่ยเป็นรูปอดีตมาจากคำว่า 가요ที่แปลว่าไป แน่นอนว่ามันพูดถึงเมื่อวานเพราะฉะนั้นไปก็ต้องเป็นรูปอดีตนะคะเมื่อวานฉันไป ตลาดนะคะ แล้วก็จุดจุดจุด 에서 에서 ที่ชี้สถานที่เหมือนกัน 과일 과일 ผลไม้นะคะ 을 เนี่ยเป็นคำชี้กรรม แล้วก็ 샀어요 ซื้อเขาใช้ 샀어요 ในรูปอดีต เพราะว่าเขาพูดถึงเมื่อวานเขาไปตลาดเขาไปซื้อผลไม้ที่จุดจุดจุดนะ ข้อ 1 여기 ที่นี่ ข้อ 2 거기 ที่นั่น ข้อ 3 어디 ที่ไหน ข้อ 4 저기 ที่โน่นที่จริงมันก็มีความเป็นไปได้เกือบทุกทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นข้อที่ 3 ก็คือซื้อผลไม้ที่นี่ ซื้อผลไม้ที่นั่น ซื้อผลไม้ที่โน่นใช่ไหม แต่ประโยคที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยก็คือเมื่อวานฉันไปตลาด ซื้อผลไม้ที่นั่นนะคะ ก็คือต้องเป็นข้อที่ 2 ส่วนใหญ่จะพูดคำว่าที่นั่นมากกว่าคำว่าที่นี่หรือที่โน่นเนาะ ต่อไป 204 หรือข้อ 4 เนี่ยเขาบอกว่า 제가 제일 좋아하는 จุดจุดจุด 은 가을입니다. 제가 ก็คือฉันนะคะ 제가 แปลว่าฉันเนาะ 제일 ที่สุดนะคะ 좋아하다 좋아하다 ชอบนะคะ แล้ว는เนี่ยเป็นคำว่าที่นะคะ 는คือคำว่าที่ เป็นคำขยายกริยานะคะ แล้วก็จุดจุดจุด은 가을입니다. 가을 แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ 입니다เนี่ยเป็นไวยากรณ์ลงท้ายคำนามใช่ไหม แปลว่าเป็นหรือคือนะคะ เป็นหรือคือเนาะ ก็คือมันจะแปลว่าฉันเนี่ยอะไรที่เขาชอบที่สุด คือฤดูใบไม้ร่วง ทีนี้เรามาดูซิยังงงใช่ไหม มาดูช้อยข้อ 1 ข้อ 1 เขาบอกว่า음식 음식 อาหาร อาหารที่ฉันชอบที่สุดคือฤดูใบไม้ร่วงก็ไม่ใช่นะคะ ข้อ 2 운동กีฬา ข้อ 3 과일 ผลไม้ ข้อ 4 계절 ฤดูกาลนะคะก็ต้องเป็นฤดูกาลอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีคำว่าฤดูใบไม้ร่วงมาใช่ไหม ฤดูที่ฉันชอบที่สุดคือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 ต่อไปข้อ 5 หรือ 205 นะคะ 저는 인도네시아에서 왔습니다. 제จุดจุดจุด은 인도네시아입니다. 저는 แปลว่าฉัน อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย ก็คืออินโดนีเซียนะคะ 에서 왔어요 ค่ะ ถ้า 에서 มาคู่กับ 왔습니다 หรือ 왔어요 เนี่ยจะแปลว่ามาจากนะคะ มาจาก ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือแทกุกใช่ไหม ก็จะเป็นแทกุกเอซอวัตซึมนิดาฉันมาจากประเทศไทยนะคะ ต่อไปเช เช คือคำว่าของฉัน ของฉัน จุดจุดจุดอึนนึนอินโดนีเซีย 입니다 อินโดนีเซียก็คืออินโดนีเซีย 입니다 ก็แปลว่า เป็น คือ นะคะ เรามาดู choice ข้อที่1นะคะ ข้อที่1เขาบอกว่า 고향 고향 ก็คือบ้านเกิดนะ ข้อที่2 가족 ครอบครัว ข้อ3 이름 ชื่อ ข้อ4 취미 งานอดิเรกนะคะ เขาบอกว่าฉันเนี่ยมาจากอินโดนีเซีย แล้วก็จุดๆๆของฉันเนี่ยคืออินโดนีเซียแน่นอนว่าต้องเป็นบ้านเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่1ต่อไป 206 หรือข้อ 6 นะคะ เขาบอกว่า 친구가 오늘 10시 비행기로 한국에 오기 때문에 จุดจุดจุด에 마중 가요 친구 친구 แปลว่าเพื่อนนะคะ เพื่อน 오늘 วันนี้ 10시 10시 시 แปลว่าโมงนะคะ 열 คือ 10 เวลานับชั่วโมงหรือนับโมงเนี่ยให้นับเป็นเลขเกาหลีนะคะ แล้วก็ 비행기 비행기 คือเครื่องบินนะคะ เครื่องบิน 로 เนี่ยแปลว่าโดยทางนะคะ 한국 เกาหลี 오 มา 기 때문에 기 때문에 เพราะว่า นะคะ จุดจุดจุด 에 마중 가요 마중 가요 ไปรับนะคะ ก็คือเพราะว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนเขามาที่เกาหลีโดยเครื่องบินเนี่ยตอน 10 โมง ก็เลยไปรับที่จุดจุดจุดนะ ข้อ1 항구 항구 ท่าเรือ ข้อ2 공항 สนามบิน ข้อ3 정류장 ป้ายรถเมล์ ข้อ4 기차역 สถานีรถไฟแน่นอนถ้ามาโดยเครื่องบินเนี่ยก็จะต้องไปรับที่สนามบินนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่2นะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับแนวข้อสอบเติมคำในช่องว่างนะคะ ไม่ค่อยยากเลยใช่ไหมบางคนก็ยังจะคิดว่ามันยากอยู่นะคะ ลองไปท่องคำศัพท์แล้วก็ฝึกอ่านฝึกแปลประโยคเยอะๆนะคะ จะได้เวลาทำข้อสอบเติมคำเนี่ยจะได้ทำได้เนาะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ